ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ นะฮะ เพจบก.พลชัยสังดวงยาง Channel นะครับ หรือว่า สำนักข่าวนสพสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับ วันนี้ มาทักทายหลังจากกลับทำภารกิจส่วนตัว ที่ต่างอำเภอกันนะครับ มาทักทาย กับบรรยากาศ ฝนทำท่าจะตกหรือไม่ตกนะฮะ เมื่อคืนรู้สึกว่าจะแล้งกันทั้งคืนนะฮะ เป็นบางพื้นที่นะครับ เช้าๆก็ โปรยปลายลงมานิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็มีแดด ตอนนี้ก็ครึ้มๆอีกแล้วไม่ทราบว่าจะตก ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก็ฝาก เฝ้าระมัดระวังในเรื่องของ ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะครับ มาทักทายเพื่อนๆกันนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็ติดตาม ช่องบก.พลชัยสังดวงยาง Channel หรือว่าเพจบก.พลชัยสังดวงยาง Channel ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะได้ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ท้องถิ่นบ้านเรา จะเป็นกิจกรรม ดีๆนะฮะ หรือว่าเป็นข่าวสารทั่วไปก็สามารถติดตามได้ ทางช่องบก.พลชัยสังดวงยาง Channel นะครับ หรือว่าเพจ ก็เพจบก.พลชัยสังดวงยาง Channel ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะฮะ ซึ่งเราไลฟ์ ผ่านเพจ นะครับให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรูปแบบออนไลน์กันนะครับ ทักทายสมาชิก นะฮะทีมงานผู้สื่อข่าว ทุกพื้นที่ของเรากันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็น เดือน ท้ายสุดของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็ วันที่ สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ก็ยังเหลือไม่กี่วันก็จะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วต้อนรับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา ผันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินปีหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็ได้ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด นะ ของสัปดาห์ของคนทำงานหลายๆคนเป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงาน เริ่มต้นการทำงานของ คนหลายๆคนเช่นกันนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมก็ อาจจะมีน้อยกันนะฮะเดี๋ยวขึ้นปีใหม่ก็จะมีกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีกันนะครับ เดี๋ยวเราทีมข่าวก็จะเดินทางไปถ่ายสกู๊ปข่าวที่ไหนกันบ้างก็ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ หรือว่าจะเป็น ข่าวสารท้องถิ่นทั่วไป ที่ สมาชิกผู้สื่อข่าว ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะวันที่สิบเก้า ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะ ทำการเปิดศูนย์ข่าวสุรโจกเดชศูนย์ข่าวภาคใต้นะฮะ ซึ่งเป็นศูนย์ข่าวอำเภอพระแสง ในวันที่สิบเก้าเวลา เก้านาฬิกากว่าๆนะครับ ตรงนั้นก็มีหัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอพระแสงก็นาย สุพจน์อนุกูล ซึ่งเป็น หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอพระแสงกันนะครับหรือว่าจะเป็นอำเภอชัยบุรี อำเภอเวียงสะ นะครับ ก็สามารถ confirm เข้าไปที่ศูนย์ข่าวกันได้ที่ตั้งอยู่ ที่ควนสว่าง นะครับ ตรงนั้นก็เป็น ทางไปอำเภอชัยบุรีไป บางสวรรค์นะฮะ หรือว่าจะไปเวียงสะอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มี สมาชิกผู้สื่อข่าวเข้ามา หลายๆคนด้วยกันนะครับก็ร่วมกันทำงาน นะครับ ในรูปแบบของสื่อมวลชนนะฮะเสนอข่าว ตรงไปตรงมานะครับ รูปแบบของ สำนักข่าวนสพสุรเจาข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับดูย้อนหลังกิจกรรมต่างๆได้ที่ช่องบก.พรชัยสังดวงยาง Channel หรือว่าจะเป็นเพจก็เพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะฮะ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ สนใจติดต่อ สำนักงานนสพสุรเจาข่าวเด็ด ศูนย์ข่าวภาคใต้ นะฮะก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หรือว่า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า หก สอง ห้า แปด เก้า สายตรงที่ผมในนามของบก.พรชัยสังดวงยาง ชาแนลครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ